เอาละครับท่านผู้ชมครับกลับเข้าสู่การถ่ายทอดสดก่อนที่จะไปชมเรือต่อไปท่านผู้ชมครับบูธไอทีวีเขามาแนะนำสถานีโทรทัศน์ ThaiPBS หรือว่าทีวีไทยทีวีสาธารณะให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันโดยเฉพาะชาวอำเภอหลังสวนนะครับและที่สำคัญที่สุดมีกิจกรรมการละเล่นด้วยนะครับไปติดตามกันครับ
ชมเรือยาวขึ้นขนชิงธงสนุกสนุกกันไปแล้วนะคะก็แน่นอนค่ะไม่ว่าจะมีเรือยาวที่ไหนนะคะบูธกิจกรรมสนุกสนุกของทีวีไทยก็จะมาพบกับคุณผู้ชมที่นั่นอย่างแน่นอนค่ะซึ่งแน่นอนค่ะที่หลังสวนชุมพรแห่งนี้นะคะบูธกิจกรรมของทีวีไทยก็มาร่วมสนุกมีเกมสนุกนะคะมีกิจกรรมสนุกสนุกมาให้คุณผู้ชมนะคะรวมทั้งชาวเรือยาวที่ชุมพรหลังสวนแห่งนี้นะคะจะสังเกตได้นะคะว่าตอนนี้ค่ะมีน้องๆแล้วก็บรรดาพ่อแม่พี่น้องทุกเพศทุกวัยเลยทีเดียวนะคะให้ความสนใจค่ะมาที่บูธกิจกรรมของทีวีไทยนะคะซึ่งขณะนี้นะคะก็มีการแจกรางวัลกันสดๆเลยนะคะจะเห็นได้ว่านะคะตอนนี้ค่ะนี่นะคะพี่คนสวยคนนี้ค่ะก็มารับหมวกจากทีวีไทยกันไปแล้วนะคะเราจะเห็นนะคะว่าบรรยากาศนั้นคึกคักค่ะไม่ว่า บูธของเราจะมีกิจกรรมอะไรนะคะทุกคนนั้นก็จะมายืนออกันเพื่อที่จะมาร่วมกิจกรรมนะคะ นี่นะคะพี่คนนี้ก็ได้รับหมวกสวยๆกันไปแล้วนะคะตอนนี้นะคะจะเห็นน้องๆนะคะหลายคนมากเลยทีเดียวสวมหมวกทีวีไทยทีวีสาธารณะนะคะมายืนอยู่ด้านหน้าเพื่อที่จะมารอเล่นเกมนะคะเราจะมาพูดคุยกับน้องๆกันดีกว่านะคะว่าวันนี้มีความรู้สึกยังไงกับทางบูธทีวีไทยของเราบ้างค่ะเอาน้องคนนี้ดีกว่าน้องค่ะพี่ขอคุยด้วยนิดนึงค่ะวันนี้สนุกไหมเอ่ยเกมของทีวีไทยสนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
พูดแล่งใต้ได้ไหมคะแล่งใต้นิดนึง
อะไรนะ
พูดภาษาใต้ได้ไหมคะลูก
ไม่ได้ค่ะ
เอาพูดไม่ได้นะคะไม่เป็นไรค่ะอยากจะให้พูดถึงการแข่งขันเรือยาวนิดนึงเป็นยังไงบ้างลูกสนุกไหม
สนุกค่ะ
นะโอ้โหหันหน้ากันเลยทีเดียวสิ
ค่ะแล้วสนุกพูดทีวีไทยกับเรือยาวอันไหนสนุกกว่ากันคะลูก
ก้มก้มก้ม
ทีวีไทย
โอ้โหอันนี้ชมทีวีไทยเลยนะคะว่าทีวีไทยน่าสนุกกว่าเรือยาวก็สนุกพอๆกันนะคะไม่ว่าจะเป็นทีวีไทยของเรารวมทั้งเรือยาวขึ้นโขนชิงธงค่ะและนี่ก็เราจะไปพูดคุยกับพริตตี้สาวสวยของเราอีกคนนึงนะคะสวัสดีค่ะวันนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ยขอแทรกกิจกรรมสนุกสนุกนิดนึง
โอ้โห วันนี้มันมากๆเลยนะคะ กับที่นี่นะคะ เรียกได้ว่าได้รับการตอบรับอย่างดีเลย แล้วก็ทุกๆคนเนี่ยสนุกสนานกันมากๆเลยกับกิจกรรมที่นี่ค่ะ
ค่ะเราชอบอะไรมากที่สุดคะระหว่างเรือยาวกับเด็กๆตรงนี้
โอ้ยชอบเด็กๆสิคะพลาดไม่ได้เลยกับที่นี่ค่ะ
ค่ะอยากจะให้พูดอะไรถึงแฟนๆเรือยาวแล้วก็แฟนๆทีวีไทยนิดนึงค่ะที่เราดูอยู่ตอนนี้
อ่าสำหรับวันนี้แล้วนะคะ หลายๆ คนที่บอกว่าเดินทางมาที่ชุมพรไม่ได้ อย่าเสียใจไปค่ะ เพราะว่าที่นี่นะคะ ก็ยังมีในส่วนความสนุกแต่ที่บ้านค่ะ สถานีของเราก็ยังถ่ายทอดสด ให้คุณได้รับชมในส่วนของความสนุกแล้วก็ความบันเทิงเต็มรูปแบบอย่างแน่นอน
ค่ะก็เป็นสีสันหนึ่งนะคะทั้งน้องพริตตี้สวยๆนะคะมีเด็กๆน่ารักน่ารักสวมหมวกทีวีไทยมาอยู่ตรงนี้นะคะก็เรียกว่า ผู้ชมนะคะที่รู้ตัวว่าทีวีไทยนั้นจะไปถ่ายทอดสดเรือยาวที่จังหวัดไหนก็รอได้พบกับบรรยากาศสนุกๆแบบนี้แน่นอนนะคะมีของรางวัลทั้งหมวกทั้งเสื้อสวยๆแล้วก็กิจกรรมต่างๆมากมายค่ะช่วงนี้หมดเวลาของบทกิจกรรมของทีวีไทยแล้วช่วงนี้กลับไปที่คุณอนุมัติแล้วก็คุณองอาจค่ะ
ท่านผู้ชมครับนี่เป็นบรรยากาศสดๆนะครับณสนามแข่งเรือแม่น้ำหลังสวนอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรครับในงาน ที่เรียกกันว่า แห่พระแข่งเรือขึ้นโขนชิงธงและเที่ยวนี้จะเป็นเที่ยวชี้ขาดแล้วระหว่างเพชรประดูกับมัจฉานุครับ
ครับ
ใครเรือลำไหนจะได้เข้าชิงโล่พระราชทานนะครับ นาทีระทึกใจหลังจากที่จับสลาก สายน้ำกันแล้วนะครับเพชรประดูอยู่ทางร่องน้ำแดงนะครับ
ครับ
แล้วก็มัจฉานุจะอยู่ทางร่องน้ำน้ำเงิน
ก็เรื่องของสายน้ำนั้นก็มีผลต่อการแข่งขันด้วยนะคุณองอาจ
ก็โชคดีนะครับเขาบอกว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยน้ำแรงกว่านี้ครับ
ครับ อืม
เอาละครับออกสตาร์ทแล้วตอนนี้ <laughs> ใจจดใจจ่ออยู่กับคู่นี้แล้วครับ
สิบไปแปดสิบไปแล้วเว้ยแปดสิบไปแล้วก็เก้าสิบไปปัชชาดูซ้ายปัชชาดูขวาปัชขวาซ้ายสุราษฎร์ธานีขวาเปิดไปผายเปิดไปผายดูพี่น้องชาวสุราษฎร์ธานีครับใส่เสื้อสีส้มพี่น้องชาวบ้านควรใส่เสื้อสีน้ำเงินเอาเลยไอ้ชาวไปผายสู้กันแล้วไอ้ชาวไปผายสู้กันแล้วหัวเรือเริ่มจากคู่กี้คู่กี้สูสีปัชชาดูปัชชาดูปัชชาดูหัวเรือนั้นประติบประกระแสปัชชาดูซ้ายปัชชาดูขวาสุบอลซ้ายโอ้ยสุราษฎร์ขวาเราก็ชาวไปผายหัวเรือเริ่มจากเสมอเสมอปัชชาดูจะไว้ยังไงปัชชาดูกระชาไปผายกระชาไปผายหนีหนีออกไม่ออกหนีออกไม่ออกต้องตามมันมาดูมันมาดูยังตามเลย
มาแล้วครับหนึ่งเดียวคนหลังสวนมัจฉานุบ้านควรตัวแทนอำเภอหลังสวนครับไล่ตะคุบไล่ตะคุบเพชรมาดูแล้วก็ช่างไปไปตีหนีเพชรมาดูอยู่แล้วบ้านควรยังหนีอยู่บ้านควรหนีเลยบ้านควรไปแล้วลงไปแล้วลงไปแล้วลงโกยแนบแล้วลงโกยแนบตามเลยเพชรมาดูเพชรมาดูสุราษฎร์ธานีเทศบาลตำบลวัดมาดูเทศบาลตำบลวัดมาดูในทีมงานสองวันนี้ทีมงานสองวันนี้ทีมงานสองวันนี้ไล่ตามไปว่ายังไงบ้านควรบ้านควรยังหนีอยู่พลังกำลังเชื่อผลเกือบจะขึ้นเชื่อผลแล้วเข้าสู่โค้งสุดท้ายบ้านควรเดินไปแล้วบ้านควรจะเดินไปแล้วบ้านควรนี่จะพังนี่จะพังเพชรมาดูไล่ตามกันไปจะทันไม่ทันจะทันไม่ทันในเมื่อเพชรมาดูเพชรมาดูไล่ตามอยู่บ้านควรนี่เพชรมาดูจี้บ้านควรนี่บ้านดูจี้บ้านควรนี่บ้านดูจี้ทันไม่ทันทันไม่ทันเอาเลยเว้ยยอดที่เวิร์นยังหลังสวนนี้แล้วนี่แล้วสุราษฎร์ออกผลบ้านควรออกผลบ้านควรออกผลสุราษฎร์ออกผลบ้านควรเพชรมาดู เอา
ครับท่านผู้ชมครับในที่สุดครับ เพชรประดู
ครับ
วันนี้แหละครับ อ่านิดเดียวครับ
เอาชนะไปสองต่อหนึ่งเที่ยวนะครับ
สองต่อหนึ่งเที่ยวก็ได้เข้าไปรอชิงชนะเลิศครับเพชรประดูเรือจากโน่นครับเทศบาลวัดประดูจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับเขาบอกว่าขุดที่อำเภอพะโต๊ะนี่แหละครับ
ครับ
ก็จังหวัดชุมพรด้วยไม้ตะเคียนความยาวสิบเอ็ดวานะครับมา
ครับ
เพชรประดูนี่มีคุณสุพงษ์จงเจริญแล้วก็ดาบตำรวจสมพรแพรละอองเป็นผู้แทนเรือนะครับ ในขณะที่มัชฌานุเรือจากตำบลบ้านควนอำเภอหลังสวนเรือท้องถิ่นนะครับพลาดท่าปลายแผ่วไปนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับก็ออกมาบี้มาประมาณสี่ร้อยห้าสิบเมตรเนี่ยบี้กันมาคู่ขี้สูสีเลยครับแต่ว่าห้าสิบเมตรสุดท้ายนะครับเพชรประดูแกเร่งผ่าน นะครับ มาชมภาพ ภาพช้าตรงนี้นะครับ
เดือนสิบปีนี้คนดีจะกลับมาไหม
นี่ครับช่วงออกสตาร์ทก็ยังคู่ขี้สูสีอยู่มัจฉานุนะครับ มัจฉานุนั้นอยู่ชุดน้ำเงินนะครับ
ครับ
ในขณะที่เพชรประดู อยู่ทางด้านในใกล้ตัวเรานะครับ นี่ครับชุดสีแสด ก็พยายามให้จังหวะเคาะจังหวะเต็มที่ทีเดียว นี่แหละครับนายหัวก็พยายามเร่งจังหวะตรงนี้ครับเกือบจะถึงเส้นชัยแต่ว่าผ่านหน้าเราไปแป๊บนี่แหละครับทางด้านเพชรประดู แรงปลายเฉือนไปแล้วก็ในที่สุดครับเอื้อมมือไปเนี่ยสุดเอื้อมพอดีกระตุกนะครับกระตุกธงมาได้ นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อกระตุกธงได้อีกฝั่งหนึ่งไม่ทันก็นั่นแหละครับแพ้ไปเกือบเหมือนกันนะครับ
ครับหน้าหวาดเสียวจะตกเรือด้วยนะครับแหม
โอ้
เหนียวจริงๆครับ
มือเหนียวเท้าเหนียวนะครับ
ท่านผู้ชมครับ สิบห้านาฬิกาสิบนาทีครับท่านผู้ชมยังอยู่กับเราที่นี่นะครับทีวีไทยนำการถ่ายทอดสดศึกเรือยาวชิงเจ้าสายน้ำมรดกแห่งสายน้ำวัฒนธรรมที่สืบสานอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรนะครับ ท่านผู้ชมครับถือว่าสุดยอดจริงๆแล้วก็ท่านผู้ชมที่ยังไม่เคยชมนะครับสำหรับการขึ้นโขนชิงธงทีนี้เรานำผู้ชมมาชมกันถึงที่เลยครับ
ครับ ครับ ได้ชม ได้ชมกันเต็มและนี่เป็นสนามที่ห้าของการถ่ายทอด
ครับ
เรือยาวทั่วประเทศนะครับสนามที่หกก็จะไปที่จังหวัดน่านวันอาทิตย์ที่
ครับ
ยี่สิบหก ตุลาคมนี้แหละครับจะได้เห็นประเพณีแปลกๆกันไปอีกแบบหนึ่งนะครับนี่เราเรียกว่าแปลกที่สุดที่เราได้ถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับที่หลังสวนนี่แต่ว่ากลับย้อนไปทางภาคเหนือเมืองน่านนั้นก็จะมีอีกแบบหนึ่ง
อ่า ครับ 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 ครับ
ที่นี่ณวันนี้นี่มีความตื่นเต้น
ครับ
ตื่นเต้นตรงเวลาช่วงจังหวะชิงธงนะครับและแต่ว่าที่จังหวัดน่านนั้นจะเต็มไปด้วยความสวยงามความเรียบร้อยอ่อนหวานนะก็เป็น
อ่าช่วงเข้าเส้น อืม
ธรรมชาติของทางเหนือ
ครับ
นะครับคุณอนุมัติครับ
ก็สัปดาห์หน้านะครับเราจะพาท่านผู้ชมถือว่าในเดือนนี้เป็นทีวีไทยสัญจรนะครับ
ครับ
ทีวีไทย on tour เลยครับสำหรับศึกเรือยาวชิงเจ้าสายน้ำอุบลมาชุมพรชุมพรเสร็จย้อนกลับขึ้นไปจังหวัดน่านทางภาคเหนืออีกนะครับ
จริงๆแล้วนี่เราก็อยากรับฟังความคิดเห็นจากท่านผู้ชมเหมือนกันนะครับก็อาจจะแสดงความคิดเห็นติชมมาได้ว่าอยากจะเป็นอย่างไรปีหน้าอยากจะให้ไปตรงไหนตรงไหนอะไรเงี้ยเราก็ยินดี
ครับ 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 แนะนำได้
นะครับที่จะ แนะนำนะครับรับคำแนะนำแล้วมาเป็นข้อมูลของเรานะครับก็เชื่อว่าในสนามที่เหลือเนี่ยก็เตรียมนะครับ รับฟังข่าวนะครับที่ผมได้รับทราบมาเนี่ยอย่างเหลือที่บางปะมาสุพรรณบุรีที่มาประจันที่วัดไร่ขิงนะครับที่เขาเต่า
อืม
ก็เตรียม พิธีการกันอย่างเต็มที่นะครับที่จะสำหรับการการถ่ายทอดสดนะครับ
สนามที่แข่งไปแล้วถือว่าบีบหัวใจได้นะคุณองอาจเพราะเขาจัดดีเจ้าภาพครั้งต่อไปนี้ต้องทำให้ดียิ่งขึ้นครับผู้หญิงนะ
ใช่ ใช่ หลาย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 สนามที่ผ่านมาก็ถือว่าสุดยอดนะครับพยายามตั้งใจอาจจะมี
ครับ
เล็กๆน้อยๆกันบ้างเพราะว่า
ครับ
เรือครับขึ้นอยู่กับกระแสน้ำอย่า